โค้ชด่วนแจ้งข่าว ทีมสาวไทยเจอปัญหาแล้ว หลังเอาชนะโปแลนด์แค่ข้ามคืน ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขัน รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 16-24 กันยายน ทีมชาติไทยอันดับ 13 ของโลก มีโปรแกรมพบกับสโลวาเนีย อันดับ 26 ของโลก ในวันที่ 22 กันยายน เวลา 19 นาฬิกาล่าสุดโค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล กุนซือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย นำทีมฝึกซ้อม เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาที่สนามแข่งขัน โดยแบ่งนักกีฬาออกเป็น 3 ชุด ตามความเหมาะสมของสภาพร่างกาย จากเกมหนักที่เอาชนะโปแลนด์ 3-2 เซต โค้ชด่วนเปิดเผยว่า สโลวาเนียเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นสไตล์ยุโรป เขาจะเน้นเรื่องโครงสร้างเป็นหลัก และอาศัยการเล่นบอลที่มีความหนัก และมีโครงสร้างที่แน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาเกมของเราให้ได้ โดยเฉพาะบอลผสม และต้องระวังให้ดี เพราะเขามีบล็อกที่ใหญ่พอสมควร ฉะนั้นเราต้องเล่นให้ละเอียดขึ้น นักกีฬาเริ่มมีความล้า เราจึงแบ่งให้นักกีฬาได้พักฟื้น ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้ใช้ก็พัฒนาให้สมบูรณ์ขึ้น เพราะใน 3 เกมที่เหลืออาจต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่นลงมาช่วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ